กับข้าวง่ายๆบ้านๆมาอีกแล้วเพื่อน วันนี้พี่วินจะทำเป็นผัดเผ็ดนะครับ แต่ว่าวัตถุดิบพี่วินใช้วันนี้คือนี่มะพร้าวอ่อนยอดมะพร้าวอ่อนนะครับพี่วินเพิ่งเจอแหละ เดี๋ยวจะมาผัดเผ็ดกับไก่นะครับ จริงยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ยแกงส้มกับกุ้งอร่อยมากนะครับเพื่อนๆ แต่พี่วินไม่มีกุ้งนะครับ พี่วินก็ทำเอาที่มีก็แล้วกันนะ เอาผัดกับ ในส่วนของไก่นะครับ นี่เป็นเนื้อหน้าอกไก่พี่วินก็เหลือเท่านี้พี่วินก็ทำให้หมดนี่เห็นไหม นี่กับข้าวง่ายๆนะครับเพื่อนๆพี่วินก็ทำไปนะครับในความรู้ความเข้าใจแล้วก็ ที่เราถนัดเราชอบกินแบบไหนเราก็ทำไปแบบนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม มันอาจจะไม่ฮาหรูฮาหลามาเห่าอะไรมากมายแต่มันก็อร่อยนะครับเพื่อนๆหายากนะครับขอบอกก่อนในยอดมะพร้าวเนี่ย นานๆจะเจอนะครับ ดูกันไปยาวๆนะครับพี่วินก็เป็นกับข้าวง่ายๆนะครับเพื่อนๆไอ้ที่ว่าง่ายเนี่ย <coughs> คือต้องการให้เพื่อนได้จดจำนะครับอะไรที่มันยากๆเพื่อนๆก็ไม่อยากจะจำใช่ไหมครับ จำสคริปต์พี่วินง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม นี่ ผัดให้เข้ากันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่วินก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับ เดือดแล้วครับเพื่อนๆ พี่วินก็จะใช้เป็นน้ำปลานี่แหละใส่เข้าไปปั๊บนี่เป็นไง ชูรสนิดหน่อยนะจ๊ะ ตาลทรายแดงตัดนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเยอะนะครับพอให้ออกเป็น สามรสนะครับเผ็ดๆเค็มๆหวานๆนิดๆนะครับ อ่ะใส่ไป อันนี้เราก็ต้องเคี่ยวนิดนึงนะครับเพราะว่ายอดของเขาค่อนข้างจะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะแข็งๆนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ถึงกับแข็งมาก เดี๋ยวพี่วินลองชิมดูนะครับ ได้ที่แล้วครับเพื่อนๆนะทุกอย่างมันลงตัวหมด อะไรที่ง่ายๆทำง่ายๆอร่อยอร่อยพี่วินทำหมดนะครับอันไหนที่ยากๆพี่วินก็ไม่เอานะครับพี่วินถอนตัวนะครับ <laughs> พี่วินกินชอบกินแบบนี้นะครับเรื่องก็พูดเล่นๆไปนะขำๆไปนะครับพี่วินชอบกับข้าวแบบนี้นะครับเพราะพี่วินก็ กินกับเขาแปลกๆไม่ได้นะครับกินก็ถือว่าเป็นคนที่กินเลือกกินนะครับพี่วินก็กินเอาแบบง่ายๆของพี่วินนี่แหละเนี่ยเสร็จละแค่นี้พี่วินก็อยู่ได้แล้วเดี๋ยวพี่วินก็จะ ทอดไข่มั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่วินตักใส่ถ้วย เสร็จแล้วพอดีเลย น้ำกำลังโขกเขกโขกเขกเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ ถ้าพี่แถวบ้านพี่วินเขาเรียกว่าน้ำแบบเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะอุ้ยเนี่ยอร่อยมากๆเพื่อนๆเอ้ย นี่ นี่ขนาดนี้กำลังดีนะครับ เนี่ยกินร้อนๆเลยเด็กตักข้าวสวยร้อนๆกินนะครับ ทอดไข่เจียวไข่ดาวได้หมดเลยนะครับ ใครมีหมึกทอดก็อร่อยนะครับ นี่ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆติดตามรับชมพี่วินนะครับ